นะครับ ขณะที่เราติดตามเรื่องของกรณีการบ้านการเมือง ต่อเนื่องมาจากเรื่องเล่าหน้าหนึ่ง แจ้งท่านผู้ชมอย่างที่บอกไปเบื้องต้นแล้วเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ กรณีของศาลแพ่งมีคำสั่งยกคำร้องกรณีสื่อมวลชนออนไลน์สองท่าน ไปยื่นขอให้มีการไต่สวนและคุ้มครองชั่วคราว กรณีการเข้าควบคุมการชุมนุมในช่วงก่อนหน้านี้และมีตำรวจใช้กระสุนยาง ขอให้ศาลแพ่งมีคำสั่งไม่ให้มีการใช้กระสุนยาง ล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับศาลแพ่งท่านมีคำสั่งยกคำร้องนะครับ ยกคำร้องก็แปลว่าเจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะใช้กระสุนยางแก๊สน้ำตาหรือสิ่งจำเป็นเพื่อการควบคุมการชุมนุม หลักใหญ่ใจความในคำสั่งหลังจากไต่สวนฉุกเฉินก็คือ มีการชุมนุมซึ่งอยู่ในช่วงของการระบาดของโควิด และ มีคำส่งท้ายว่า กรณีนี้ ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยใช้ความระมัดระวังเนี่ยน้องไบร์ท
ใช้ความระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่ควบคุมการชุมนุมและสลายการชุมนุมโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของโจทก์ที่มาร้องทั้งสองคนและสื่อมวลชนภายใต้หลักเกณฑ์และแนวทางการปฏิบัติงานของสื่อมวลชนค่ะ
นั่นก็แปลว่าท่านไม่ได้ห้ามการใช้กระสุนยาง
ค่ะ
แต่ขอให้ตำรวจเนี่ย
ใช้ความระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่